สวัสดีค่ะ DG Today วันนี้จะพาไปสัมภาษณ์คนในวิไลกันนะคะว่า ทุกคนคิดยังไงกับแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยมาค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อศิลาครับ อยู่คป1/1ครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะคิดยังไงกับแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะ
ก็ดีครับ มีให้เรียนหลายอย่าง แล้วก็แต่ละงานก็น่าสนใจครับ
แล้วก็มีอยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรไหมคะ
จัดแบบว่าพวกอีสปอร์ตอะไรอย่างงี้ครับ
มีอยากให้แข่งเกมอะไรอีกไหมคะ
เกมอะไรก็ได้ครับ Free Fire RoV ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฟลุกค่ะ
คิดยังไงกับแผนกกราฟิกคะ
ก็ น่ารักดีค่ะ
แล้วอยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรเพิ่มไหมคะ
กิจกรรมเดินแบบก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้ำอยู่โรงแรม2/2ค่ะ
คิดยังไงกับแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกคะ
คิด <laughs> ผู้ชายหล่อค่ะเราเยอะมาก
อ๋อโอเคอยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรคะ
จัดหนังค่ะ
ฉายหนังนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อตะวันครับ
อยู่แผนกอะไรคะ
อันนี้อยู่แผนกอาหารครับผม
อยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมคะ
ป้ากินหน่อย
ก็น่าจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเกม หลายๆเกมครับผม
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อ่าเป็น RV Free Fire PUBG อย่างนี้ครับ
แล้วคิดว่าเด็กกราฟิกเป็นคนยังไงคะ
รู้แหละว่า
เป็นคนน่ารักครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูโมโมะมีคลิป
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ผมรปภสมพงษ์โภคเพิ่มดี ปฏิบัติหน้าที่ เป็นรปภอยู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์
คิดยังไงกับ เด็กกราฟิกคะ
ปกติเด็กมันจะเลิก6 โมงเย็นเนาะ ปกติเด็กครับฟิกเนี่ยจะเลิกประมาณสักทุ่มกว่าๆเป็นประจำผมยังสงสัยว่าทำไมเลิกดึกป่านนี้ และมีอาจารย์ผู้สอนได้ดูแลหรือเปล่าเนาะผมยังไม่เข้าใจเลยในจุดนี้ ช่วยสอบถามให้หน่อยเนาะเกี่ยวอาจารย์ผู้สอนน่ะ เป็นห่วงเด็กกลับบ้านดึกดื่นเป็นอันตรายแก่เด็กและเวลากลับบ้านช่วงดึก ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านอันตรายมืดค่ำอันตรายช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ช่วยบอกอาจารย์ให้ด้วยนะเลิก แต่หัววันหน่อยก็ได้เนาะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรคะ
กราฟิก ถ้าพูดถึงกราฟิกก็อยากให้ทำคอนเทนต์นะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์ที่ create เกี่ยวกับวิทยาลัยของเราค่ะ
แล้วคิดยังไงกับเด็กกราฟิกคะ
เด็กกราฟิกเป็นเด็กที่อินดี้มาก ต้องแบบดูอารมณ์เขานะคะ เขาก็จะมีความแตกต่างจากเด็กทุกๆแผนกเลย ก็จะอินดี้กว่าทุกแผนกที่สอนมาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูชื่อว่า
สวัสดีครับ คุณครูบัญชาหอทองครับเป็นครูประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการครับ
คิดยังไงกับแผนกกราฟิกคะ
ถ้าแผนกกราฟิกนะครับก็ถ้าเกิดแผนกกราฟิกก็จะคิดง่ายเลยก็คือว่ามีหน้าที่ถ่ายรูปให้แผนกอาหารมีหน้าที่ช่วย support แผนกอาหารในเรื่องของการออกแบบโลโก้ การถ่ายรูปต่างๆวิดีโอต่างๆนะครับส่วนการแต่งกายนะครับกราฟิกเขาก็จะมีการแต่งกายแบบ detail ที่แตกต่างนิดนึงนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะเยอะไปนิดนึงก็คุณครูก็ให้ปรับลงนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วอยากให้กราฟิกจัดกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋อกิจกรรมก็คืออยากให้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับพวกการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอต่างๆเนี้ยครับเหมือนว่าสามารถให้แผนกอื่นได้ร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับมีการถ่ายภาพมีการประกวดอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแผนกอื่นเขาจะได้มีความสนใจนะครับมีการพัฒนาว่าไปแข่งด้วยไปร่วมถ่ายร่วมกิจกรรมด้วยอย่างเงี้ยครับมันจะได้เป็นสร้างความเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นสร้างกิจกรรมที่มันหลากหลายขึ้นดีกว่ามีแค่ในแผนกของกราฟิกเองอย่างเงี้ยครับผม อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย